เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะ แล้วก็มีปลาเค็ม หมูสับแต่เราไม่ได้ใช้หมดเราจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ รสชาติของหมูสับผัดปลาเค็มมันจะมีความหวานหวานเค็มๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล อันนี้ลงไปนิดหน่อย ซึ่งวัตถุดิบมีแค่นี้กินกับข้าวอร่อยมาก เตรียมปลาเค็มไว้แล้ว เหลือหมูสับ แล้วเราก็ จะไปผัดกันต่อ นี่ เราก็จะเอาปลาเค็มลงไปผัด แล้วก็ใส่หมูสับลงไป เฮ้ยไม่เป็นไรค่อยปรุงเกลือ ตอนแรกเรากลัวว่าใส่หมูสับเยอะไปหรือเปล่ามันจะไม่เค็ม ชิมรสชาติมันก่อน แล้วดูว่าต้องปรุงอะไรบ้าง อันนี้คิดว่าต้องใส่เกลืออีกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำ เชื่อมนิดหน่อย เราจะผัดให้มันแห้งๆเลยนะ ใส่เกลือ นิดหน่อยพอ ใส่น้ำเชื่อม พอแล้วก็ ชิมอีกรอบหนึ่ง พอแล้วแหละ เสร็จ ข้าวสุกพอดีเลย ไหนอะหมาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้เลย ไง มานะ ฮะ ไม่ ลองขึ้นไป ขึ้นไป
เฮ้ย
มาน้อย
เฮ้ยลงมาขึ้นมา มึงโดนคนเหรอบะ
วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลเราจะไว้ทำคาราเมล แล้วก็ไข่ไก่7ฟอง ครีม กลิ่นวานิลา แล้วก็นม เป็นของที่ทำง่ายที่สุดเท่าที่เราทำแล้ว เพราะว่าเราทำขนมอื่นไม่เป็น เราจะใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ น้ำก็เปิดเตา ไม่ต้องไปคนมัน ปล่อยให้มัน ละลาย สวัสดีวันใหม่จ้า จะไป อะไรนะ จุ่มขี้ไก่ ฮะ
เออปันปันเนี่ยน้อยเอาจิ้มหมุนหมุนเออน่ะ ที่มันที่ขาวๆมันไงเออนั่น
เออน้ำมันตกใจหมด มันเป็นน้ำอ่ะ ทำไมมันเป็นน้ำอ่ะพ่อ
ขี้ไปน้ำก็
จ้ะ
เดี๋ยวทำไมเปี้ยน้ำแล้วก็ดี
อ่ะ
วันนี้เราจะมาเคลียร์ กล่องพัสดุกัน เราจะเอาเตรียมไว้สำหรับไปขาย แล้วก็เราก็จะมาเริ่มกันเลย ปู่กับย่าบ่นแล้วว่าแบบพัสดุอ่ะกล่องมันเยอะมาก แล้วก็ให้เคลียร์ให้ได้แล้ว ตอนวันนี้ก็ว่างก็เลย มาเคลียร์ คืออะไร คืออะไร นี่คือหลังจากที่แกะเสร็จแล้ว ได้เท่านี้ สั่งเยอะอยู่นะ สำหรับแค่ เดือนครึ่ง โคตรโหด เก็บต่อ เดี๋ยวจะไปตามหาเชือกก่อน โอเค บ๊ายบาย